มันอยู่ตึกเลขที่ มี500ขาดตัวละ20
กลับนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเทป Toy Story 3เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาแบบขอเล่น Warzone หน่อยนะครับเมื่อวานเมื่อคืนผมก็เรื่องรูปโปรโมชั่นผมลงไปแล้วนะครับ
ฮัลโหลมีของป่ะ
เฮ้ยน้องให้พี่ออกก่อนดิน้องเองก็เกินไปเปล่าวะ
ไม่ได้น้อง ไปเรียก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีไม่มี
มาเอ็มขอตั้งหลักก่อน ตายหนึ่ง
เอาแล้วมึงแตกได้ไงอ่ะ
ขอชู้ก่อนน้องโดนลุมแคตตี้มาวะเนี่ย เฮ้ยมันคมจังวะ คมจังวะน้อง อันนี้คือเซตอะไรวะเนี่ยไอ้ท่าจะมายิงถูกแรงอย่างวะ มองไม่เห็นอ่ะตายเฉยเลยอ๋อเป็นเซต500นี่หว่า500น่าจะแรงกว่าใช่ปะ เข้าใจละ500น่าจะแรงกว่า ไม่ไหวเดี๋ยวผมไปหนีไปหนึ่งแล้วไปหาของนะครับ500น่าจะถึกกว่า S6 นะ ว่ามีสอง
พักเรียนลงสนาม
หนึ่งได้ทุกตัว
ฉีลู
มึงยิงได้แล้วไอ้ห้า
สองกระแตก
รับพัน
รับพันรับท้ายมา
ข้างบนไม่ทันได้หรือแค่ข้างบนไม่ทัน
รับพันรับพัน
พันติดใจ
รับท้ายอะไรอ่ะ
เล่นตึกดีกว่าเกือบตายอ่ะ แต่ผมยิงซองไอ้พันเกือบตายมันไม่ตายได้คือว่าไอ้ น้องห้ามมาโปรอะไรน่ะผมยิงทุกเม็ดเลยอ่ะ ผมยิงโคตรทุกเม็ดอ่ะบอกให้ เฮ้ยน้องจะยิงดิ
โอ้โห
อะไรเนี่ย แต่โอ้ย
โม่
เออเหี้ย
มันก็ยิงให้ตัวดีเฮียกูแตก
เออใช่
กูแตก
กูอะแตกน้องไม่ใช่มึง
แตกขอเล่นเลย
โมเสียปากไอ้เหี้ย
โมน้อง
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ย
เหี้ย
ไปตัวนั้นน่ะ
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
เด็กไปน้อง ของไอ้แบบ เออเหี้ยอะไรวะชื่อเหี้ยอะไร
ไม่ตาย ได้อะไรวะได้ห้าเว้ยห้าแล้วโคตรถึกอ่ะผมบอกให้
ป่วยมีของแต่ไม่ช่วยพวกกู
เฮ้ยใจเย็นอย่าทะเลาะกัน
เล่นเป็นเปล่าวะ
อย่าทะเลาะกันน้องชาย
ป่วยควายพวกกูสามเรียนสองคน
ให้กูบ้างให้กูบ้าง
<laughs>
เออ
ก่อนได้ปะ
ใจเย็นน้องอย่าทะเลาะกันน้อง
นั่นอ่ะ มึงยิงกับที่มันมีสองคนในพันแต่กับที่มันมีสองคนอ่ะ
พยากรณ์ใช่
ไอ้ที่ไม่ช่วยเลย
อุ้ย
เออ
อุ้ย
ควายแล้วมาแตกพวกกูแตก
โอ้แล้วโอ้แล้ว
พี่พวกกูเล่นกันอยู่สองคน
เออไหนต้องแข่งอย่างนี้ถึงจะแตก
เฮ้ยได้ขอของไม่
ไม่ตายเว้ย
เดี๋ยวแตกต่อมา
ขอแบ่งหน่อยพี่ขอแบ่ง
แบ่งนี้เลยแตกเยอะแล้ว โอ้แล้วโอ้แล้วโอ้แล้ว
มีหมื่นขายนะน้อง
มี30,000ขายอ่ะ
เดี๋ยวกูขอของเล่นหรือของไก่พี่มีปะ
ใช่ไม่มีเล่นเลย
ตายตาย
ขออีกสักดอกแล้วกัน
ตายตาย
กูเล่นกับตี้เลยเยอะตี้เลยช่วย
เฮ้ย พี่ไว้เหี้ย แล้วพี่มีเล่นอยู่
ป่วยตอนแรกกูเห็นมันยิงกูเลยไปช่วยแม่
ได้อะไรบ้างได้หัว500
อ่อนมากไอ้มืดเลยอ่ะ
อะไรปวดวะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ตายโอ้โห ยิงทุกเม็ดไม่ตายได้ไงวะ
ก็แตก
เฮ้ย
ขอเก็บของครับผมไม่มีหัว500ด้วย ไม่ได้เก็บปืนเลยว่ะ
พี่น้องกูได้หัวตัวเพื่อน
เฮ้ยพันว่ะ พันมาว่ะ คนดู วายร้ายวายร้ายวายร้ายพันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้ทำซื้อให้
เฮ้ย ขอโซโล่ก่อนน้องชายพี่
พี่
เล่นตึกแล้วไม่ไหวว่ะ ไปตึกดีกว่า กันของเกิดนะครับโปรโมชั่นเพิ่งมาเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนเมื่อวันก่อนไปดิไม่ใช่เมื่อคืน
นะพี่ชายขาดปืน
มา พันอยู่ไหนวะ โดดไปไหนวะเนี่ย เอาหาย
ไม่เอา
แตกเอ้า
ข้างบนมัน ลูกซองขอของเลย
แตกกัน พัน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 
ห่วยพันอยู่หน้า
พันแตกพันแตก
ข้างบนแตกขึ้นมาดิ ข้างบนแตก
เอาพันหายไปไหนวะพันไม่แตกได้ไงวะ
ข้างบนแตกติดครบแตกโอ้ย
ไม่เล่นแคบ แคบไปเยอะเล่นอย่างนั้นไม่ไหว
เล่นไม่ได้ข้างบนแตกติดครบ ติดครบเลยครับติดครบ
ใครมันแดงมาเด็ดอะ
ข้างบนแตก
พันไปไหนครับน้องชายพี่เองไหวพี่เหรอวะ
วอร์มพัน
เองหน่อยเองแล้วก็ไปเหรอวะ
วอลไอ้ทบก่อน
ใจที่สัตว์มันมีกระติกใจ
เดี๋ยวกูวอลไอ้ทบก่อนเนี่ย
โอ้โห
เอาคนทำที่แตก
ได้ดิมาเล่นซองไง
แต่มึงเขามาแจกของไม่ได้ไอ้เหี้ย
ตายง่ายวะ
โอ้พี่ไม่ได้แจกน้อง
ตายก็ตาย
ผมเล่นซองละ
ที่
มา กล้าพูดได้ไงวะว่าแจกของ
โอ้ยเหี้ย
<coughs> พี่ไม่เคยแจกของครับน้องชาย โลเยอะเกินไป ไหนจะสิบพอละ
แต่ง่ายมันเกาะไว้ไอ้เหี้ย
ซอง
เนี่ยมึงฟังคลิปจริงไหมเนี่ยที่เขาเนี่ย
นี้ ซองนี้หัวตัวพัน
พี่
ปืนซองเลยแล้วกัน
ใครจะได้ขอของเลยได้ไหมครับ
นี่เขารู้จ่อเขารู้จ่อ
ตีมาน้องตีมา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  ตีมาน้องตีมาน้องน้องตีมา
เอ๊ะลูกซองอ่ะ พี่
โอเคครับ
เลย
พี่
ฮัลโหล
น่าจะต่อครับ
พี่ฮัลโหล พี่เขาไปเล่นไอ้หัวพี่อ่ะ ไอ้คนปืนแล้วกันพี่ได้ปืนแล้วไม่ได้เหี้ยเลยสัตว์
ใครโดนหัวกูไป
ฮัลโหลพี่ไปดิฮัลโหลพี่เขา
มันโด มันโดนหัวกูไปว่าไอ้เหี้ย
เรื่องอะไรนะ ที่คนทำคลิปเป็น ได้ โตเหี้ยอะไรวะ กลัวคนทำคลิปเหี้ยอะไรไหนเอาในนี่ เจอละแล้วไป
เออมาน้องตีมาตีมาน้องเออ
500พี่
เอาเรียบร้อย
ไปไหนวะพันไปไหนวะ
แต่เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยปัดตาย
ไอ้ไม่ใช่พันไอ้ซองอะ ไอ้ไวร้ายเลยนะมันยิงผมอะ
เหี้ยแม่
ไอ้น้องห้ามโปรอะพูดผิด
หัวควายแตก
เบอร์12นะครับ เดี๋ยวหาตัวกัน
บอกกันเลยพี่บอกกันเลยพี่บอกกันเลย
ไงเจอตัวผู้ชาย
เลย
พ่อมึงอ่ะยี่ลิงจน โดนพี่
แต่ผมต้องเล่นดักละ
ใครใจดีเอาของไหมครับ
จังหวะไม่จน
พี่อะไรของ
ว้า
อะไรอะเฮ้ย
นี่เวลา
โอ้ไม่ตายได้ไงวะ
ผมไม่มีของเลย ผมขอเซ็ตนึงดิพี่
เล็ก
ผมขอของเซ็ตนึงได้ไหมพี่
โอ้ไม่ตายได้ไงวะ
ผมเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เลยพี่
ยิงทุกเม็ดไม่ตายเฉยเลย ผมนึกว่าซองอะไรนะผมเลยไม่ยิงเมื่อกี้
เซ็ตนึงเลยพี่ผมขอของเลย
เดี๋ยวพี่ขึ้นมาช่วยกันหน่อยสวยขึ้นมาขึ้นมา แล้วตัวเหลือมา
เออขึ้นมาน้องขึ้นมาเอออย่างนี้ดิวะ ต้องอย่างนี้ดิวะน้องชาย
เดี๋ยวพี่ขึ้นมาหมดเลยสวยขึ้นมาช่วยเขายิงดิ แม่
เฮ้ยน้องอะไรน้อง โอ้โหมันบัฟกันโอ้โหเรื่องปกติของวอซีนะครับมันบัฟกันธรรมดาครับ
ไปใส่เปล่า เปิดไม่มีกันก่อน เออไม่มาแล้วดิยิงยิงดิ
เฮ้ยแต่ กูดู เอ้า พันติก
สวยมันแตกง่ายจังไอ้สัตว์
โทษ เอ้าโอ้ สองเตกเลยโอ้โหไม่ทันวูเลยน้องขอโทษน้องชาย มาพี่จัดของใหม่ละ โอ้โหเตก พี่เตกน้อง เอามาดิน้อง โอ้โหพี่จูปั๊มยาเลยโอ้โหพี่เรียกเหมือนแจกของเลยวะโทษทีน้องชาย
หน้าอยู่ไหนหน้าอยู่ไหน
โอ้ไม่ได้ซอง โอ้โหเตะอีกเละ ไม่ไหววะ